ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้เลยนะครับน้องก็เป็นโทเค็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถแลก skin ปืนได้นะครับน้องแลกชุดฟรีๆได้นะครับน้องๆแล้วก็แลกของฟรีนะครับน้องได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับแบบว่าได้เยอะๆภายในวันเดียวนะครับน้องๆหนึ่งร้อยอันต่อวันเลยละกันนะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวันนี้พี่จะมาสอนแบบละเอียดนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับน้องเล่นไม่เป็นแน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับน้องเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับน้องก็คือสามารถเล่นเป็นทุกคนนะครับเนาะแล้วก็จะได้รับโทเค็นที่เยอะที่สุดด้วยนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีสูตรลับในการหานั่นเองนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาบอกด้วยนะครับเนาะว่าสามารถหาได้จากจุดไหนบ้างนะครับน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะของฟรีที่จะมาแจกนะครับเนาะมันจะมีจุดลับด้วยนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้นะครับเนาะบางทีทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเนาะมีคำตอบแน่นอนนะครับน้องๆว่าสามารถรับได้จากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะสายเติมมีอะไรบ้างนะครับน้องๆงั้นเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับน้องๆเมื่อคลิกเข้ามานะครับเนาะจะเจอกับหน้าตาตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเมื่อจิ้มเข้ามานะครับเนาะให้ทุกคนนะครับอัพตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะมีทางด้านของการจัดอันดับนะครับน้องๆก็คือใครได้น้อยใครได้มากอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หัวใจหลักๆนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คือจะเป็นการอัพเลเวลนะครับน้องๆก็แบบที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าการอัพเลเวลนะครับน้องๆต้องมีวัตถุดิบนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องก็มีสามอย่างนี้นะครับน้องๆส่วนวัตถุดิบนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหาได้ยังไงนะครับน้องๆแต่ที่หลักๆเลยนะครับเนาะก็คือเราต้องมีโทเค็นสีฟ้าตัวนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะก็คือมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับน้องๆเราก็มาดูทางด้านของของรางวัลก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะไปแบบว่าหากิจกรรมหรือว่าหาโทเค็นเองครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะของรางวัลนะครับที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดฟรีๆ skin รถฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin รถบีฟูตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็คือก่อนที่เราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะเราต้องมีโทเค็นดอกไม้ก่อนนะครับน้องๆแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับน้องๆก็คือ skin รถนะครับเนาะเอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับน้องๆพื้นหลังก็มีนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือบัตรเพชรนะครับเนาะบัตรกรอย่อบัตรปืนก็มีนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็อีกหน้าหนึ่งนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตรอีโวนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดฟรีๆนะครับเนาะเราก็ ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีมีเยอะจริงๆนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะห้ามพลาดกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อยู่กับเรานานพอสมควรนะครับวงน้องก็คืออยู่กับเรา สิบสี่ วันเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะของฟรีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมนะครับเนาะอาจจะสับสนนิดนึงนะครับวงน้องเพราะว่าบางคนเล่นไม่เป็นเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมของมันนะครับวงน้องเพราะว่ามีการอัพเลเวลด้วยนะครับวงน้องมีการหาโทเค็นด้วยนะครับเนาะหาวัตถุดิบด้วยนะครับวงน้องก็คือหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแต่ที่หลักๆนะครับวงน้องพี่จะมาสอนหาโทเค็นสีฟ้าละกันนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องว่าสามารถหาได้ยังไงหาได้จากไหนนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือการหาโทเค็นนะครับวงน้องก็หาได้ง่ายๆนะครับเนาะให้ทุกคนนะครับจิ้มเข้ามานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นซ้ายล่างนะครับวงน้องก็สามารถจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องการหาโทเค็นจุดแรกนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของโทเค็นดอกไม้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับแล้วก็แลกสุดได้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราไม่ต้องไปทำภารกิจให้ยากเลยนะครับเนาะหรือว่าไม่ต้องไปหาให้ยากนะครับวงน้องล็อกอินเข้ามานะครับเนาะก็รับไปแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็เล่นจบสองเกมนะครับวงน้องก็รับไปแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็สังหารศัตรูนะครับวงน้องก็รับไปแบบนี้เลยนะครับเนาะกับโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถรับได้ง่ายๆรับได้ทุกคนนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะลงเล่นสี่ วี สี่นะครับประมาณสามเกมนะครับวงน้องก็สามารถรับได้ทั้งหมดนะครับเนาะกับโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องแต่พี่จะมาสอนหาโทเค็นสีฟ้านะครับวงน้องก็คือสำหรับโทเค็นสีฟ้านะครับวงน้องมีสามจุดให้เราหานะครับเนาะหลักๆนะครับวงน้องก็คือจุดแรกนะครับวงน้องที่เราสามารถหาได้นะครับเนาะกับโทเค็นสีฟ้าตัวนี้ครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือให้เรานะครับเนาะไปอัพนะครับวงน้องก็คือเป็นการอัพโรงงานนะครับวงน้องก็คือจะมีโรงงานนะครับเนาะให้เราอัพเลเวลนะครับวงน้องเราก็สามารถอัพได้นะครับหลายคนนะครับเนาะไม่รู้จะอัพนะครับวงน้องก็ปัดมาได้เลยนะครับเนาะก็ปัดมาทางขวาได้เลยนะครับวงน้องเมื่อเราปัดมาทางขวานะครับเนาะเราจะเจอกับอีกหน้าตาหนึ่งนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะมีสี่ตัวให้เราอัพนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของไฟฟ้านะครับวงน้องอันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทองคำนะครับวงน้องแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะก็เป็นดินนะครับวงน้องแล้วก็อันที่สี่นะครับก็เป็นน้ำนะครับเนาะเราจะได้หาวัตถุดิบแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราอัพเลเวลนะครับวงน้องเราสามารถคลิกรับสีฟ้านะครับวงน้องก็คือเป็นโทเค็นสีฟ้านะครับเนาะได้ตรงนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับเนาะในการหาโทเค็นสีฟ้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับวงน้องกับโทเค็นสีฟ้านั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นที่แบบว่าสามารถเร่งความเร็วได้นะครับวงน้องก็ถือว่าถ้ามีอันนี้เยอะนะครับเนาะก็คือสามารถรับได้ง่าย ๆเลยนะครับวงน้องหรือว่าเร่งความเร็วได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าง่ายๆนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดูนะครับเนาะว่าสามารถหาได้ง่ายนะครับวงน้องก็คือจุดแรกนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของการอัพเลเวลอัพโรงงานนะครับวงน้องเราก็จะได้โทเค็นสีฟ้าตัวนี้มานะครับเนาะอันแรกเลยนะครับวงน้องจุดที่สองนะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาใน map นะครับวงน้องก็คือสามารถเก็บได้ตามกล่องสุ่มนะครับเนาะแล้วก็อันที่สามนะครับวงน้องเมื่อเล่นสี่ วี สี่จบนะครับเนาะก็คือเมื่อเล่นสี่ วี สี่จบนะครับเราจะได้หนึ่งเกมต่อสองอันนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับวงน้องยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะอีกประมาณหนึ่งวันหรือว่าสองวันนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็จุดที่สี่นะครับเนาะแถมให้ละกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับจุดที่สี่นะครับเนาะเมื่อเรามีทรัพยากรหรือว่ามี วัตถุดิบนะครับเนาะมากพอนะครับวงน้องเราสามารถมากดแลกตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าเมื่อเราทำภารกิจตามนี้ได้นะครับวงน้องเราก็มาสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่สรุปคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือหลักๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นการอัพโรงงานนะครับเนาะเราก็มีอัพโรงงานแล้วนะครับวงน้องเราก็มีแปรรูปนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องถ้าเรามีอันนี้เยอะนะครับเนาะเราก็สามารถแปรรูปได้นะครับวงน้องเมื่อแปรรูปได้นะครับเนาะเราก็สามารถมาสร้างโรงงานได้อีกนะครับวงน้องเราก็เราจะได้โทเค็นมานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นดอกไม้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าไม่งงนะครับวงน้องก็คือมันจะเป็นการอัพนะครับเนาะการอัพก็มีสี่อันนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับเนาะก็อัพไปเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าเรายังไม่พอนะครับเนาะเราก็ให้มันผลิตนะครับวงน้องก็คือให้ผลิตนะครับเนาะดินน้ำลมไฟนะครับวงน้องก็ให้มันผลิตนะครับเนาะเพราะว่ามันจะผลิตไปเรื่อยๆนะครับเนาะเราก็กดรับแล้วก็มาอัพได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นง่ายๆนะครับเนาะถ้าทำความเข้าใจของมันพอนะครับวงน้องเราก็การหาวิธีนะครับวงน้องก็คือโทเค็นนะครับเนาะพี่ก็บอกไปแล้วนะครับเนาะก็มีสี่จุดนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าใครดูไม่ทันนะครับวงน้องหรือว่าอยากรู้นะครับเนาะเมื่อกี้พี่สอนไปแล้วนะครับวงน้องก็กลับไปดูได้นะครับเนาะหรือว่าก็ไม่ใช่ก็เสียก็คือก็กลับไปดูได้นะครับวงน้องก็คือก็ไปดูคลิปได้นะครับวงน้องเมื่อกี้พี่สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกับการหาโทเค็นวันหนึ่งนะครับวงน้องก็คือได้เป็นร้อยๆอันเลยนะครับเนาะถ้าทำตามที่พี่บอกนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะหลักๆนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ดูนะครับน้องก็คือหลักๆนะครับวงน้องเราต้องอัพเลเวลโรงงานนะครับเนาะเราก็หาวัตถุดิบนะครับวงน้องเพื่อมาแลกในจุดนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็คือถ้าเราทำภารกิจเสร็จนะครับเนาะมันจะให้เราแบบนี้เลยนะครับวงน้องเรามันจะให้ไม้มานะครับเนาะเพื่อไปอัพโรงงานอีกทีนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็อย่าสับสนนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับเนาะเพิ่งสร้างรหัสมานะครับวงน้องเล่นไม่เป็นแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันสับสนมากนะครับวงน้องแต่ว่าทำความเข้าใจนะครับวงน้องก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับเนาะก็แค่อัพนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเรามีไม้นะครับวงน้องเราสามารถอัพเลเวลไปได้เลยนะครับวงน้องก็สามารถคลิกอัพแบบนี้ไปได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอัพมานะครับวงน้องก็จะเป็นเลเวลสองแบบนี้นะครับเนาะเมื่อเลเวลสองนะครับวงน้องก็คือมันจะผลิตของได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับวงน้องก็คือไม่เกี่ยวเลยนะครับเนาะว่าจะผลิตเร็วขึ้นนะครับวงน้องก็คืออัพเลเวลสูงขึ้นนะครับเนาะมันก็จะผลิตของได้มากขึ้นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราอัพเสร็จแล้วนะครับวงน้องเราสามารถลงมารับโทเค็นสีฟ้าได้ซ้ายมือเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ไปเร่งความเร็วได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็แค่คลิกอัพไปเรื่อยๆนะครับวงน้องก็คือวัตถุดิบไม่พอนะครับเนาะก็ไม่อัพนะครับวงน้องเมื่อวัตถุดิบพอนะครับเนาะค่อยคลิกอัพก็ได้นะครับวงน้องก็ไม่ต้องรีบนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องอยู่กับเรานะครับเนาะสิบสี่วันเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือทุกอันนะครับวงน้องก็คือมีความหมายทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เมื่อเราทำภารกิจนะครับวงน้องมาดูตรงนี้เลยนะครับเนาะว่ามันให้ทำอะไรบ้างผลิตอะไรบ้างนะครับวงน้องเพื่อมาแลกเอา โทเค็นดอกไม้ตัวนี้นะครับน้องๆเพื่อไปแลกของอีกทีนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นง่ายๆนะครับน้องๆถ้าทำความเข้าใจนะครับเนาะคลิปนี้พี่สอนไปก็น่าจะรู้ทุกคนแล้วนะครับเนาะว่าเล่นได้ยังไงนะครับน้องๆแล้วก็ของที่ฟรีๆที่จุดรับเลยนะครับน้องๆก็คือวันที่หนึ่งมกรานะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆคลิกเข้ามารางวัล login ได้เลยนะครับเนาะก็คืออย่าลืมนะครับน้องๆวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นวันที่หนึ่งเท่านั้นนะครับน้องๆวันที่หนึ่งมกราเท่านั้นนะครับเนาะอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับน้องๆสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะน่ารักมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็ความสามารถของมันนะครับน้องๆก็คือทนแรงระเบิดได้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือโดนระเบิดจังๆนะครับเนาะเราจะไม่ตายนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าใครเป็นสายปาระเบิดนะครับน้องๆก็คือไม่ชอบแน่นอนนะครับเนาะกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็คือวันที่หนึ่งมกรานะครับเนาะกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นได้ง่ายๆนะครับน้องๆมาเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ดูนะครับน้องๆก็คือโทเค็นนะครับเนาะสามารถหาได้สี่จุดนะครับน้องๆก็คือจุดแรกนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของการ login เข้ามารับในเกมนะครับเนาะแล้วก็ทำภารกิจนะครับน้องๆจุดที่สองนะครับเนาะรับได้ในเกมนะครับน้องๆแล้วก็จุดที่สามนะครับเนาะสามารถลงไปเล่นตาม map ได้นะครับน้องๆจุดที่สี่นะครับเนาะลงเล่นสี่ versus สี่จบนะครับน้องๆก็ได้รับเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับการหาโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าหาได้ง่ายๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆก็หาได้แบบที่พี่พูดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็สามารถอัพเลเวลไปได้เรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของเยอะๆนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วอยากให้พี่นะครับเนาะมีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆนะครับน้องๆหรือว่ามาสอนหาโทเค็นแบบนี้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยละกันนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพราะว่าใครที่กดติดตามนะครับน้องๆก็คือจะขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็มาสอนหาโทเค็นแล้วนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย